สวัสดีค่ะ TikTok นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ LADYMAY มาแล้วจ้า เข้ามาแล้วนะคะเคาะจอเคาะใจให้แม่ด้วยนะคะ วันนี้จะสอนสามสูตรมารยานะคะ ใช้มัดใจสามีนะคะ ใครที่ไม่มีสามีฟังได้ไหมได้ยิ่งดีเลย ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมนะคะ ใครที่มีสามีแล้วควร หรือใครที่แบบมีเพื่อนแล้วก็คือสามีไม่รักสามีไม่หลงก็ควรแหละ แชร์ให้เพื่อน แบ่งบุญแบ่งกุศลให้เพื่อน บุญไม่ใช่แค่การที่เรามีเงินและบริจาคทาน บุญคือการให้อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ การแชร์ออกไปก็คือการทำบุญสามสูตรนะคะ มารยาใช้มัดใจสามีไม่ไปไหน วงเล็บสามีจะไม่ไปไหนนะคะ ซึ่งบางคนนะคะก็ยังไม่รู้นะคะ หาสามีได้แต่รักษาสามีไว้ไม่ได้นะคะ หรือว่าไม่มีมารยา คือจะบอกก่อนว่าการใช้มารยาเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเขาเรียกว่าแบบมีจริต มี skill มีทักษะที่จะยั่วยวนที่จะหลอกล่อนะคะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีที่จะใช้มารยาเยอะ เลยที่ไม่ถามตรงๆ ไม่ต้องวงการสามีภรรยาไม่ต้องวงการความรัก มารยาอยู่ในทุกวงการจริงไม่จริง มารยาคืออะไร มารยาคือทักษะสังคม ทักษะที่เราใช้ซอฟต์พาวเวอร์พลังแห่งความละมุน เพื่ออะไร เพื่ออีกฝ่ายชอบ และเราได้สิ่งที่เราต้องการโดยการใช้ซอฟต์พาวเวอร์มันเปรียบเหมือนอะไร culture วัฒนธรรม tradition นะคะ แต่ไม่มีใครมาเปิดเผยกันเหมือน Lady May มีช่องนี้ช่องเดียวที่เปิดเผยเรื่องมารยา มารยาใช้ตั้งแต่เธอก้าวเดินออกจากบ้าน ใช้ตั้งแต่ผู้ชายโทรมาจีบเธอ นี่ก็มารยา ถ้าจะไล่เลียงไปแล้วมารยาอยู่ทุก step ของผู้หญิง ผู้หญิงที่มีมารยาเท่านั้นละค่ะ ที่ผู้ชายจะรู้สึกว่าอยากเข้าหาดึงดูดผู้ชายมากขึ้น มันเป็นปฏิกิริยาเคมีของผู้หญิงอะที่ผู้ชายเห็นแล้วแบบ ชอบ ล่าสุด ฉันไม่คิดไม่ฝัน ปกติลูกศิษย์ฉันมาเรียนคลาสเนี่ยมีแต่ผู้หญิง หมายความว่ามาซื้อคลาสนะ มา inbox นะ ตั้งแต่ฉันประกาศตัวว่าฉันเป็นเจ้าแม่สอนเรื่องมารยานางพญา สอนผู้หญิงให้มีความมารยาแบบแพงๆ ให้ผู้ชายติดใจ และผู้ชายจะชอบ ยิ่งเมียทำสามียิ่งชอบ คุณเอ๋ย สามี inbox มาขอซื้อคลาสให้เมียเรียน เมียไม่มีมารยาเลย เมียทื่อๆ เมียไม่เก๋ แต่อยาก up level ให้เมีย ประเสริฐ อภิชาติสามี นะคะฉันชอบสามีแบบนี้มากเลยมันไม่ใช่อะไรที่แบบไม่ใช่เรียนแล้วข่มสามีเหมือนที่ ภรรยาทั่วไปเคยเจอค่ะคุณสามีคะแต่เรียนแล้วคุณสามีเองเนี่ยจะได้ผลพลอยได้ที่สุดเพราะเขาเรียนไปเพื่ออะไร เพื่อพูดคุยภาษาเดียวกับคุณเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุขแล้วเขาก็ได้ผล ที่ดีจากคุณเมื่อสามีมีความสุขเป็นยังไงลูก เงินทุกบาททุกสตางค์มาที่ฉันมรดกจงมาที่ฉันจริงไม่จริง อ่าเธอต้องคิดซิคิดซิคาปูชิโน่หน่อยเคล็ดลับแรกนะคะทุกคนเราจะทำเคล็ดลับนี้กับคนที่เป็นผู้ชายที่รักเรา กับคนที่เป็นผู้ชายที่เราอยากจะได้เขาเราหมายปองเขาแล้วเขาก็มีใจกับเราเราจะไม่ทำกับคนที่เขาไม่มีใจให้เราเพราะว่าอะไรเสียเวลา เคล็ดลับนี้แม่ใช้ตลอดกับผู้ชายและแม่มาเปิดคำลับนี้ก็คือว่าเวลาที่ผู้ชายเนี่ยมาอยู่กับเรา หรือโทรหาเรา หรือมาเจอหน้าเราสิ่งที่หนูจะต้องคำนึงเป็นพิเศษก็คือ หนูจะต้องเป็นผู้หญิงที่โฟกัส ที่ตัวเขาหนูจะต้องเป็นผู้หญิงที่เขาอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เคล็ดลับหลักที่แม่จะบอกก็คือฟังแล้วเอาไปใช้ เวลาที่เขาเล่าอะไร อย่าฟังแล้วแบบ แล้วเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้ บางเรื่องที่เธอชอบตาเธอจะต้องเป็นประกาย จริงเหรอ เฮ้ยพี่มันขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่เจ๋งมากเลยอะเอามือไปจับมับ จับมับตรงไหนเธออย่าคิดลึกจับมือเขาจับไหล่เขาเราต้องสัมผัสผู้ชายแค่วิดีโอคอลแล้วก็แบบจริงเหรอ จริงปะเนี่ย นี่คือมารยามีความเราต้องมีความตอแหลค่ะเวลาที่เขาพูดอะไรอะ แล้วตาเธอเป็นประกายอะ พี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ มันเป็นประโยคที่แบบต้องใช้บ่อยๆอย่าพูดมาก โอเคป่ะชะนีอย่าพูดมากฟังนะลูกเคล็ดลับอย่าพูดเยอะกว่าผู้ชายปล่อยให้มันพูดไป ปล่อยให้มันได้แสดงอภินิหารของมันไป นะคะแต่ไม่ใช่ว่า ไม่พูดเลยไม่ใช่หนูก็อาจจะแบบแสดงแบบจริงปะเนี่ยหรอหนูหนูเพิ่งรู้เลยทั้งๆที่มึงอ่ะรู้มานานแล้ว เขาเรียกว่าศาสตร์ของการแซงโง่จริงปะเนี่ยหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้เลยเรื่องใหม่เลยนะเนี่ยเรื่องเนี่ยเรื่องคำเนี้ย เรื่องใหม่เลยนะเนี่ยเคยไหม หรือผู้ชายเข้ามาโทรศัพท์คุยกับเธอหรือวิดีโอคอลกับเธอ อืม เขาก็พูดกันเรื่องเนี้ยอืมก็พอรู้บ้างนะเรื่องเนี้ยจอดเลยผู้ชายคุยแบบตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วแม่ง ก็พอรู้บ้างอะเรื่องเนี้ยผู้ชายไปต่อไม่เป็นเลยนึกออกมา จริงเหรอคะไม่รู้มาก่อนเลยเรื่องเนี้ย เคยได้ยินแต่ว่า ไม่ลึกเท่าที่พี่เล่า อ่าทีเนี้ยมึงพอใช้คำว่าไม่ลึกเท่าที่พี่เล่าทีเนี้ย มาเป็นชุด มาเป็นแพร คือผู้หญิงอะเวลาเจอผู้ชาย ชอบพูดเยอะ ผู้ชายจะอ้าปากไม่ทันหลอด ผู้ชายจะอ้าปากก็ไม่ทันหล่อนละ เราต้องเปิดให้เขา The Man Show นึกออกมาเหมือนเธออะ เวลาเจอเพื่อนที่บอกว่า เฮ้ยจริงปะเนี่ย ฉันเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยฉันเพิ่งรู้เลยเธอเนี่ยเพิ่งฟังจากเธอเล่าวันนี้เลยอะวันแรกเลยอะ เฮ้ยมันจริงเธอ แล้วแม่งก็อยากเล่าไปต่อถ้าเธอรู้เรื่องเดี๋ยวก่อนมันมันมากเธอเธอว่าคือแบบว่ามันจะเป็นอย่างนี้ โอ้โหมันสุดยอดเลยเนาะเฮ้ย นึกออกมา มันจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเล่ามันคือแบบเปิดโปงความลับอะไรสักอย่างที่แบบว่า เปิดโลกของเราที่เราไม่เคยรู้หรือว่าเป็นความลับที่เป็นข่าววงใน นี่ถือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราซุบซิบนินทาคนอื่นแล้วเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ย คนนั้นก็คิดแบบนั้นจริงเหรอ เธอเห็นหน้าซื่อๆแบบนั้นอะถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่คิดหรอกว่าคนคนนี้เขาจะพูดแบบนี้ คุณเคยอยู่ในวงเมาส์มอยไหม เรื่องคนเนี้ยคนนี้ได้ผัวใหม่เนี่ยแล้วผัวใหม่มีกิ๊กเนี่ย หนึ่งชั่วโมง เรื่องเดียวเนี่ย หนึ่งชั่วโมง ประเด็นสาระคือ อีเนี่ย มีผัวใหม่ผัวใหม่มีกิ๊กหนึ่งชั่วโมง คุยอะไรกัน มันมาจากอะไร จริงปะเนี่ยเฮ้ยเพิ่งรู้อะ <laughs> แต่ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่จริตว่าจริงปะเนี่ยจริงป่ะ ไอ้เวอร์ไปก็โอ้จริงปะเนี่ยจริงเหรอคะต้องสอนจริตหน่อยไม่ใช่แบบ จริงปะเนี่ย โอ เอ็ม จี no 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 เธออย่าทำเหมือนเธออยู่ในขาเมาส์วงการกับเพื่อน ถ้าฉันอยู่กับเพื่อนกับพวกเธอฉันจะ แต่ถ้าฉันอยู่กับอ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าเลเมย์อยู่กับเพื่อนก็แบบจริงปะเนี่ย โอ้ลดนะโอ้จริงโอ้ฉันไม่เคยเจอเรื่องนี้มาก่อนเลยเธอเล่าให้ฟังเธอเล่ามันมากเลยโอ้โอ้ใช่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  นี่คืออยู่กับเพื่อนโหมดอยู่กับเพื่อน ส่วนโหมดอยู่กับผู้ชาย จริงปะเนี่ยจริงปะคะหุยแบบ เมื่อมึงไปจับผู้ชาย พี่เก่งมากเลยอะ เออที่พี่พูดมามันมันดู calm down มามันดู calm down มันดู elegant มันดูแบบว่า มีความแบบ นั่นแหละหนูก็ว่าเฮ้ยแต่ทำไมพี่รู้เรื่องนี้อ่ะ หรอ เอะอะจับผู้ชายตลอด ข้อสองเวลาเราคุยกับผู้ชายมันไม่ควรเป็นภาษาคุยที่ คุยกับกระเทย หรือคุยกับชะนี หรือคุยกับแก๊งขาเมาส์หรือคุยกับ เพื่อนสาวภาษาที่เป็นแปลกๆสับแสงแปลกๆก็ไม่ต้องมาเอามาคุยกับผู้ชายผู้ชายก็คืองง นะคะผู้ชายก็คืองง เลิศพี่เลิศมากค่ะพี่ปังไม่ไหวผู้ชายก็คือ อะไรน้องคือปังไม่ไหวเยี่ยวค่ะพี่เยี่ยวมาก ชมผู้ชายพี่ใครเยี่ยวมาก เอาเยี่ยวอะไรพี่พี่ยังไม่ได้ปวดเลยเยี่ยวอะไร อย่าเอาศัพท์กระเทยเนี่ยไปคุยกับผู้ชายการที่เราจะคุยกับผู้ชายเราจะอยู่กับผู้ชาย ภาษาที่เราคุยควรเป็นภาษาที่แบบ ผู้หญิงผู้หญิงอะ เพื่อที่จะ ดึงดูดพลังงานของความเป็นผู้ชายของเขามา และก็อย่าใช้คำแมนแมน คำหยาบ คำกูมึงอะไรอย่างเงี้ยอย่าหาทำ นะคะควรจะเป็นอะไรคะขาจ๊ะจ๋าหรือว่าศัพท์อะไรของเธอที่แบบว่ากุ้งกิ้งมุ้งมิ้งอ่ะเอามาใช้กับผู้กับฝอกับสา นะคะไม่ควรจะเป็นคำที่เมาส์กับเพื่อนสาวด้วย ผู้ชายไม่อินกับการเมาส์กับเพื่อนสาวความโรแมนติกจะไม่มาเลยเราอยากให้ผู้ชายโรแมนติกเราอยากให้ผู้ชายรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมันมีความแบบมันมีเคมีมันมีพลังงานที่เขาอยากจะเข้าใกล้ ดังนั้นพลังงานของผู้หญิงคืออะไรเราทำหน้าที่ของเราค่ะ แบ่งโซนอย่างชัดเจนฉันทำหน้าที่ของผู้หญิงผู้ชายทำหน้าที่ของผู้ชายจบเขาเรียกว่าพลังของ feminine พลังของความละมุนนี ของความเป็นผู้หญิง ยกตัวอย่างเช่นเรียกผู้ชายว่าอะไร ที่รัก พี่คะ อะไรก็แล้วแต่หรือชื่อเขา อย่าเรียกสุดหล่อ ไม่โอเค มันขนลุก มันขนลุก อ่ะถ้าผู้ชายบอกว่าสุดสวย น้องสุดสวย มาหาหน่อยมาหาพี่หน่อยสุดสวยไม่ได้ คำนี้ก็ห้ามเรียกผู้หญิงเหมือนลุงเรียกกับเด็กสาวอะสุดสวยลูกสุดสวยเหมือนครูเรียกกับนักเรียนสุดสวยมานี่หน่อยสิลูก มันไม่โรแมนติกคนสวยคนสวยไปไหนครับเหมือนคำแซวควรเรียกชื่อคิดอะไรไม่ได้เรียกชื่อ baby ที่รักค่ะนี้ daddy daddy ใช้เรียกกับผู้ชายที่อายุมากทรงมีเงิน daddy daddy ที่ไม่ใช่พ่อค่ะก็ชื่อจะดีมาก พี่นู้นพี่นั้นน้องนู้นน้องนั้นแต่ถ้าเขาเป็นน้องกว่าเรา ไม่ต้องเรียกน้อง เรียกชื่อเขา อย่างเช่นคนนี้อายุน้อยกว่า ชื่อนนท์ไม่ต้องเรียกน้องนนท์เรียกนนท์แล้วเรียกเราว่าชื่อเรา การใช้สรรพนามแทนชื่อคนรักมันก็ดูน่ารักมันก็ดู soft มันก็ดูเป็นแบบว่าภาษาสองคนภาษาดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาเออก็จะมีแบบคำเรียกที่แบบเอกลักษณ์ของแต่ละคนมันก็ทำให้ดูแบบพลังงาน soft พลังงานละมุนพลังงานที่จูน เขาเข้าหาเราผู้หญิงเนี่ยอย่างที่เบบอกอะใช้ความเป็นผู้หญิงใช้การที่ตัวเราอะ เวลาอยู่กับผู้ชายอะเบมีให้ทริคอย่างหนึ่ง ข้อสุดท้าย เวลาอยู่กับผู้ชายอะ และเมย์จะทำตัวเป็นคนที่มีอะไรให้เขาช่วยเสมออะนึกออกไหมตัวเล็กๆจินตนาการว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแล้วก็มีอะไรให้เขาช่วยเสมออะ ที่เราแบบ หิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเปิด น้ำให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเป็นพลังงานที่ไม่ดูแมนไม่ดูแบบเอาหยิบรีโมทเปิดทีวีเปิดพัดลมสามารถทำได้ตอนที่เราไม่ได้อยู่กับผู้ชายแต่ว่าเวลาเราอยู่กับผู้ชายอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราอยากให้เขาโปรเทค เราจะให้พลังงานแห่งการโปรเทคกับผู้ชาย เราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาเราจะรู้สึกอุ่นใจเวลาอยู่กับเขาจะให้พลังงานผู้ชายที่แบบ เฮ้ยทำไมเสียงดังจังเลยเสียงอะไรอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วให้ผู้ชายอาจจะแบบ มีเขาเรียกว่ามีกิจกรรม ให้ผู้ชายทำนิดหนึ่งนะคะมีกิจกรรมให้ผู้ชายทำเอ้ยบ้านปิดหรือยังอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้เราปิดประตูบ้านหรือยังคะแต่ถ้าอยู่คนเดียวคือแบบปิดประตูปิดไฟทุกอย่างกูทำได้เองหมดแบบนู่นนี่นั่นล็อกประตูยกน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เวลาอยู่กับผู้ชายเมย์จะใช้ความซอฟ เมย์จะใช้ประโยชน์กับผู้ชายประหนึ่งว่าฉันมีรีโมทแล้วให้ผู้ชายทำ <laughs> กดรีโมท กดรีโมทแต่ว่าถามว่าผู้ชายชอบไหมชอบผู้ชายเต็มใจค่ะคือเราไม่ได้เป็นคนง่อยที่แบบไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่แต่เรารู้สึกว่า ถ้าเกิดว่า มีอะไรให้เขาทำนิดหนึ่งนะคะพอที่เขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งให้กับเรา นะคะเขารู้สึกว่าเขามีประโยชน์ต่อเราอันนี้ต้องไปเรียนลึกๆในคอร์สมารยานางพญา ใน section ที่ผู้ชายมีประโยชน์ต่อเรามันรุนแรงมากๆสำหรับผู้ชายเพราะมันจะมีคำถามหนึ่งที่ลูกศิษย์ลิเมเจอว่าเขาเป็นผู้หญิง strong นะคะแล้วเขาก็ อยู่กับผู้ชายไม่เป็นเขาวางตัวกับผู้ชายไม่เป็นเขาไม่รู้จักการใช้มารยาแล้วผู้ชายรู้สึกอึดอัดที่จะอยู่กับเขาผู้ชายบอกเองว่าเขาอึดอัดแล้วเขามีผู้ชายเข้ามาหาเขา กี่คนกี่คนผู้ชายก็รู้สึกอึดอัด แล้วเมย์ก็นั่งคุยกับเขาเขามา private coaching นะแล้วเขาก็ลงเรียนคลาสมารยานางพญาด้วยผู้ชายพูดคำหนึ่งอะ ที่บอกเขาหลายๆคนบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีประโยชน์อะไรต่อคุณนะผมเข้าไปในพื้นที่คุณไม่ได้เลย คุณเกรตป่ะผู้ชายเจาะเข้าไปในพื้นที่ของเขาไม่ได้เลยผู้ชายรู้สึกว่ากูจะเข้าตรงไหน แบบว่าจะทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้ใจเขาหรือว่า คุณไม่ได้เปิดโอกาสช่องให้ผู้ชายรู้สึก มีความอยากดูแลปกป้องคุณเลยอ่ะคือแบบทุกอย่างผู้ชายจะรู้สึกว่า ต้องตามคุณอ่ะคุณเข้าใจป่ะผู้ชายต้องแบบเดินตามคุณต้อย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 โดยที่คุณแม่งนำเขาตลอดเวลาแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาอึดอัด เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อคุณไม่มีเขาแม่งคุณก็อยู่ได้แล้วเขาจะอยู่กับคุณทำไมต่อให้คุณแม่ง perfect เก่งสวยรวยเลิศ มีเงินให้เขาใช้ด้วย แต่ตัวเขารู้สึกแบบ เดินตามกระจอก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 อย่างเงี้ยต่อให้เลเมย์เป็นผู้หญิงเก่ง เลเมย์ก็ไม่ไม่ทำตัวเก่ง เหนือผู้ชายให้เขาเห็น ฉันเก่งในพื้นที่ของการทำงานของฉันฉันเก่งในพื้นที่ของการทำเงิน make money แต่เวลาที่เลเมย์อยู่กับผู้ชาย เลเมย์จะต้องเปิดพื้นที่ว่าง ให้ผู้ชายรู้สึกว่าเขาเท่าเทียม เขาแข็งแกร่งและเขาสามารถปกป้องเลดี้เมย์ได้มันอยู่ที่ทักษะ skill ที่เราจะ train เขา ต้องไปเรียนลึกๆในคลาสมารยานางพญานะคะเดี๋ยวแม่จะไปสอนแหละนะคะใครที่สนใจก็ลงเรียนได้นะคะในคลาสมารยานางพญาตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทแล้วก็มีหนังสือที่ pre-order นะคะหนังสือมารยานางพญา นะคะ คัมภีร์หนึ่งร้อยคัมภีร์พิชิตใจชายนะคะใช้มารยายั่วยวนชายแบบให้ดูแพงนะคะ คุณจะไม่ใช่แค่เรียนเฉพาะของการยั่วยวนยั่วเพศต่างๆอันนั้นมัน เลเมก็สอนในนั้น มันก็ใครก็สอนได้แต่เลเมสอนลึกไประดับที่ว่าคุณแม่งโคตรเข้าใจผู้ชายคุณแม่งรู้วิธีการฟังก์ชันทุกอย่าง ที่คุณจะใช้กับผู้ชายนะคะเหมือนคุณซื้ออุปกรณ์มาเครื่องมือมาแล้วคุณแบบไม่รู้วิธีการใช้คุณก็ใช้ไม่ถูก เหมือนคุณมีผู้ชายคุณก็ต้องรู้วิธีการใช้ของว่าฟังก์ชันผู้ชายเป็นยังไงนะคะอ่านหนังสือหนังสือตอนนี้ราคาตอนนี้นะคะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า pre-order เร็วสุดจะได้เดือนพฤษภานะคะจัดส่งถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ใครสนใจรีบลง inbox หรือว่าทักใน TikTok นะคะ Request มานะคะว่าสนใจหนังสือมารยานางพญาจะได้เดือนพฤษภาใคร pre-order ก่อนก็คือได้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ต้องขอบอกก่อนนะคะถ้าเกิดว่าช้ากว่าเดือนพฤษภาก็ต้องขออภัยเพราะว่าหนังสือมันละเอียดอ่อน มันต้องผ่านการพิสูจน์อักษรมันหลายขั้นตอนคือเมย์ทำคอร์สอะเมย์ทำแป๊บเดียวนู่นนี่นั่นคอร์สหลักหมื่นก็แป๊บเดียวได้แล้วแต่หนังสือแบบที่เมย์ไม่ค่อยผลิตหนังสือเพราะมันกระบวนการมันละเอียดอ่อนแล้วก็มันไม่คุ้มเลยนะคะราคาราคาแบบมันไม่คุ้มเลยแต่ว่าที่ต้องการทำเพราะว่าอยากต้องการที่จะแบ่งปันความลับเคล็ดลับนะคะบางคนว่าหนังสือลิเมแพงจังเลยตั้ง สามพันเก้าร้อย ร้อยเก้าสิบเก้า แพงจังเลยปกติหนังสือทั่วไปก็สองร้อย สามร้อยห้าสิบหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ Lady May ก็ต้องขออภัยด้วยว่า Lady May ไม่ได้แบบว่าเน้นยอดขายอะไรขนาดนั้น Lady May ต้องการคนที่เขาต้องการเล่มนี้จริงๆนะคะ Lady May ไม่ได้เน้นแบบขายเยอะอะค่ะ Lady May เน้นคุณภาพดังนั้นลูกค้าของ Lady May ก็จะมีกลุ่มของเขาถ้าบางคนว่าแพงก็ก็ไม่ต้องซื้อค่ะเพราะว่าเมย์ไม่ต้องขายหนังสือก็ได้ เมย์เขาสักขายแค่คลาสเรียนเลยเมย์ก็ ร่ำรวยแหละนะคะบางคนว่าเอ้า ที่สอนมาทั้งหมดมาขายคอร์สเหรออะ ก็ต้องทำมาหากินเนาะนึกออกมา แต่ว่าคลาส Lady May เมย์บอกเลยว่ามันมันเป็นคลาสที่เป็นทักษะ เป็นทักษะที่ผู้หญิงควรเรียน เป็นทักษะที่ไม่มีใครมาสอนคุณสอนมารยาเนี่ยนะ ไม่ใช่มารยาหญิงด้วยมารยานางพญาด้วยผู้หญิงเลิศเลิศผู้หญิงที่แบบมีจริตที่ดูแพงแล้วมันเป็นความรู้ของคุณที่เป็นชุดความรู้ของคุณที่อยู่กับตัวคุณ ต่อให้คุณไม่ได้อยู่กับผู้ชายคนนี้คุณสามารถเอาวิชานี้ไปใช้กับผู้ชายคนอื่นมันอยู่ติดตัวของผู้หญิงทุกคนเป็นศาสตร์ที่ผู้หญิงทุกคนควรเรียนเพราะว่าคนที่มีมารยานางพญา จะเป็นคนที่ ผู้ชายอยากอยู่ด้วยเอาง่ายๆนะผู้ชายอยากอยู่ด้วยผู้ชาย อยากใกล้ชิดคุณอยากทำงานร่วมกับคุณถ้าพูดตรงๆก็เหมือนเมตตามหานิยมที่แบบว่า เขาก็อยากอยู่ใกล้คุณอยากอยู่กับคุณแล้วมันมีความสุขอยู่กับคุณแล้วมัน happy เพราะว่าคุณรู้จักฟังก์ชันวิธีการใช้งานกับผู้ชาย โอเคปะคลาส Lady May เนี่ยเหมาะสำหรับเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะคะไม่เหมาะสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะเหมาะเฉพาะบางคนบางกลุ่มที่เขาเห็นคุณค่านะคะดังนั้นเนี่ย Lady May สอนเสมอว่าจงทำตัวให้มีคุณค่านะคะอยู่คนที่มีค่าเห็นค่าเราเท่านั้นถ้าคนไม่เห็นค่าเราบอกว่ามันแพงไปเขาไม่ได้เหมาะกับเราอะค่ะก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะต่อให้ Lady May ลดราคาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะคะคอร์สประมาณเจ็ดร้อยเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยคนที่มันไม่เห็นค่าก็จะบอกว่ามันถูกไปราคามันถูกไปอ่ะ แบบไม่น่าเรียนเลยราคามันถูกไป ดังนั้นเนี่ยสิ่งนี้ที่เมย์จะสอนผู้หญิงทุกคนเลยฟังไว้เราอย่าทำตัวลดคุณค่าตัวเอง ยิ่งคนบอกคุณว่าทำไมมันแพง คุณยิ่งต้องภูมิใจ ที่เขาบอกว่าคุณน่ะแพงแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว หน้าที่เราคือเพิ่มคุณค่าของตัวเองไม่ลดคุณค่าตัวเองแล้วก็อยู่กับคนที่เขาคู่ควรเห็นคุณค่าเราเท่านั้น ถ้าไม่เห็นค่าก็ไม่อยู่ อยู่เพื่อ เราควรรักษามาตรฐานตัวเองแล้วก็รักในการที่เราเป็นตัวเรานะคะเสริมเพิ่มปัญญาของเราที่ทำให้เราแบบดีขึ้นพัฒนาตัวเองดีขึ้นอัพไปเลยค่ะไม่มีวิชาอะไรที่มันสูญเปล่าแน่นอนเมย์บอกเลยนะทุกความรู้ที่คุณเรียนรู้ไม่มีอะไรสูญเปล่ามันกลับมาได้ใช้ในตัวคุณเสมอโอเคป่ะเลยเมย์บรรจง สร้างสรรค์คลาสมารยานางพญา และเดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปใครอยากเจอตัวแม่บ้างแม่พูดเปรยๆก่อนใครอยากเจอตัวแม่แบบว่า train เรื่องมารยา ว่าหนูควรจะทำตัวแบบไหนดีหนูควรจะน้ำเสียงแบบไหนดีเพราะเวลาเจอตัวเลยเมย์จะดูออกว่า เนี่ย เสียงแบบนี้ เปลี่ยนโทนเสียงมานิดนึงผู้ชายชอบนะคะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ train ให้ลึกถึงว่า แฟนเป็นคนยังไง นะคะเราจะต้องวางตัวยังไงต่อเขา มันดูน่ารักนะเวลาผู้หญิงเรียนเรื่องราวแบบนี้เพื่อที่จะพิชิตใจสามีหรือพิชิตใจแฟนมันน่ารักมากมันไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองมันคือสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วจริงๆแล้วมารยาเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วค่ะทุกคนมีมารยาเหมือนกันหมดแต่ เลเมมีหน้าที่แค่มาเจียระไน ให้คุณมีมารยาในแบบที่คุณเป็น คุณจะเป็นเพชรเหมือนที่แบบมีเหลี่ยมมุมที่มันสวยอะ แต่ของเดิมมันต้องมีอยู่แล้วถ้าคุณไม่ใช่เพชรเมเจียไปอะ มันก็ไม่มีเหลี่ยมมันไม่มีประกายแวววาวถูกป่ะแต่ทุกคนเป็นเพชรหมดแต่ว่าเลเมมีหน้าที่แค่เจียระไนให้คุณ สว่างสดใส แล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นโอเคประมาณนี้ทุกคนกดติดตามกันกับ Lady May Love Master นะคะเป็นครูที่แบบว่า เจ้าแม่นะคะที่จะสอนเรื่องมารยานางพญานะคะที่นี่ที่เดียวนะคะคนอื่นอาจจะสอนมารยาหญิง Lady May ไม่สอนนะคะมารยาหญิงทั่วไปเยอะแยะนะคะแต่ว่ามารยานางพญาที่ทำให้คุณยั่วเสน่ห์ยั่วยวนผู้ชายแบบดูแพงมาที่นี่ค่ะกับ Lady May ค่ะแล้วเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะแล้วกดติดตามกันนะคะเพราะรักจึงรับใช้ Good night ราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ชอบกันไหมคะสำหรับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้เลเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะกับ Lady May Love Master ครูสอนดึงดูด รักแท้ และลูกค้าและชีวิตที่พรีเมียมค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ